ก็สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาเจอกันในชุดสรุปโค้งสุดท้ายรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่ หนึ่ง สิงหาสองห้าหกเจ็ดนะครับ ก็คลิปนี้เป็นคลิปสุดท้ายนะครับ แอดก็ตัดจาก หนังสือนะครับ ก่อนจะไปดูเลขก็มาดูคำเตือนก่อนนะครับ ก็ ดูคำเตือนก่อนนะครับ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะครับ เป็นเพียงแนวทางคณิตศาสตร์หาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ด้วยความปรารถนาดีจากช่อง แอด chaiชาแนลเลขเด็ดหวยแม่นๆนะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ ก็ข้างบนเด่นบนนะครับ แอดให้วิ่งหนึ่งกับสองนะครับ หนึ่งกับสอง ข้างล่างแอดให้วิ่งเก้านะครับ เด่นเก้านะครับ กันหกนะครับ เด่นเก้ารองหกนะครับ ก็สำหรับชุดสรุป ก็จะมี สองหนึ่งนะครับ สองสอง สองสามนะครับ ก็หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสอง หนึ่งสามนะครับ แล้วก็เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสามนะครับ ก็ข้างล่างนะครับ ข้างล่างแอดก็จะให้ ศูนย์เก้านะครับ สองเก้านะครับ สามเก้านะครับ แล้วก็จะมีตัวกันอยู่ที่หนึ่งเก้านะครับ งวดนี้แอดไม่ได้ตัดจากสูตรนะครับ แอด ตัดจากหนังสือนะครับ ข้างบนนะครับ ก็สูตรลงให้แล้วนะครับ ลงให้คลิป ก่อนหน้านั้นนะครับ ใครไปดูย้อนหลังได้นะครับ คลิปเด่นบนนะครับ ก็สำหรับคนงบน้อยนะครับ คนงบน้อย เนี่ยแอดก็จะตัดให้นะครับ แอดจะตัดให้ ข้างบนนะครับ บนงวดนี้แอดจะตัดจากหนังสือยี่ปัวนะครับ สือยี่ปัวนะครับ เอาให้เด่นหนึ่งสองสามนะครับ แอดจะเอาของอาจารย์วันเพ็ญนะครับ ในหนังสือเลขนำโชคนะครับ มาจับคู่นะครับ จับคู่แล้วมันเข้าสามงวดนะครับ แอดก็เลย เอามาจับคู่ให้เป็นงวดที่สี่นะครับ ก็ดูกันนะครับว่าจะเข้าอีกหรือเปล่านะครับ สามงวดที่ผ่านมา เข้าทุกงวดนะครับ เข้าทุกงวด ของยี่ปัวให้หนึ่งสองสามนะครับ ของอาจารย์ เพนสีนะครับ ชื่อน่าจะชื่อเพนสีนะครับ เลขนำโชค แป๊บนึง อ๋ออาจารย์เพนสีนะครับ ของอาจารย์เพนสีงวดนี้ให้สองให้หนึ่งให้เก้านะครับ ก็มาจับคู่กันนะครับ สามงวดเข้าตลอดนะครับ บนเด่นบนอย่างเดียวนะครับ เด่นบนอย่างเดียว ก็ชนกันสามสำนักครับ หนึ่งหนึ่งหนึ่ง สองสองสองนะครับ แอดก็เลยให้เลขวิ่งไปที่สองนะครับงวดนี้ เลขวิ่งไปที่หนึ่งกับสองนะครับ นะครับ ให้เลขวิ่งหนึ่งกับสองนะครับ สำหรับ ล่างนะครับ ล่างก็ เอาตัดจากสูตรแอดนะครับ ข้างล่างแล้วก็เอาหลักสิบใส่นะครับ ก็เพิ่งสังเกตนะครับ ของแอดมันจะเป็น หลักหน่วยนะครับ ของแอดที่ทำได้มันจะเข้าหลักหน่วยนะครับ ก็ถ้าใคร จะซื้อก็ให้เน้นตรงไว้ เน้นตรงไว้นะครับ เน้นตรงๆตัวกลับก็น้อยหน่อยนะครับ แต่ให้เน้นตรงๆนะครับ ว่าของแอด เป็น หลัก หน่วยนะครับ ล่างนะครับ บน บนแอดก็ ชอบตัวนี้นะครับชอบส่วนตัวนะครับ ส่วนใครเอาจะเอาไป ออกกำลังกายหรือไปทำอะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็แอดก็สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ให้ไปหาหยิบจับ สลากกินแบ่งรัฐบาลไว้นะครับ หลับงบน้อยนะครับงบน้อย งบน้อยนะครับ หลับงบน้อยนะครับ ก็ นี่สำหรับงบน้อยนะครับ ก็ถ้าผิด ถูกประการใดก็ขออภัยนะครับ ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ก็ไม่มีใครทราบได้นะเพราะเลขออกอยู่กองสลากนะครับ ก็ ให้เล่นพอประมาณนะครับ ก็อันนี้สำหรับคนงบน้อยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปสุดท้ายนะครับ ก็จบคลิปนี้เป็นคลิปสุดท้ายนะครับ เรามาลุ้นกันพรุ่งนี้ตอนสี่โมงเย็นนะครับ ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับที่คอยติดตามคอย เป็นกำลังใจให้นะครับ ก็ งวดที่แล้วก็ข้างบน เข้าไปที่สามหกนะครับ งวดที่แล้วถ้าแอดไม่ตัด สองหนึ่งออก ก็แอดก็ถูกอยู่นะครับ มันไปดูเลขดับนะครับเลขดับก็เลยหลุดนะครับ เอาวันนี้เอาตาม เลขเจ้าของนะครับไม่ดูเลขดับแล้วนะครับ ก็ให้ขอให้ทุกคนรวยๆเฮงๆปังๆนะครับในงวดนี้ครับ ก็สำหรับ เอฟ ซี ที่เข้ามาใหม่ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ช่องยังเล็กอยู่นะครับ ยังเปิดสร้างรายได้ไม่ได้นะครับ ถ้าใครอยากสนับสนุนการซื้อหนังสือก็ทักมาได้นะครับ คนละยี่สิบสามสิบนะครับ